มั่นใจแล้วผมมั่นใจว่าพี่โอเคแล้ว ผมยังไม่ตก
เอกไง เอกเอกไปข้างหน้าเอกไปข้างหน้าค่ะ ที่บาง
ทำเหมือนขวดนี่เวลา ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปซื้อใหม่ที่ไหน
ตอนนี้แม่กี่บาทแล้ว
ก็ได้ถือแล้วมันมาแพ็คให้มันครบห้าสิบห้า
ไข่ดาวนะไข่ดาว
ใช่เหรอเนี่ย
แยกไว้แยกไว้หน่อย จะเอากุญแจของคันนู้นไปยังไงอันนี้
อันนู้นเรายี่สิบแพ็คน้ำเปล่า
เออก็รู้แล้วเดี๋ยวจะถอยรถไปรับไง เอาลูกตู้ไปค่ะลูกขา
เป็นชุดเลย ส่วนของเอกสารที่เราติดเยอะๆก็เอาไปต้องร่วมห้าสิบชุดแล้วมั้งมาเอาไปขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ทางวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์โดย ทีมงานจิตอาสาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อสมหมู่สองแล้วก็หมู่ใกล้เคียง ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการที่สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ในการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โดยทางวัดได้จัดทำอาหารกล่องเป้าหมายคือประมาณ หนึ่งพัน ชุด โดยทางทีมงานอสมก็จะทำเป็นผัดมาม่า ห้าร้อย ชุด แล้วก็ทางนำจิตอาสาของทางวัดอีกก็จะจัดทำเป็นทั้งกะเพราไข่ดาวหมูสับทั้งผัดพริกปลาดุก ให้ครบได้อย่างละห้าร้อยกล่องรวมก็ หนึ่งพัน กล่องพอดี โดยจะนำไปแจกอยู่สองที่สองแห่งด้วยกันก็คือทางด้านโรงพยาบาล ก็คือนับตั้งแต่โรงพยาบาลที่บางโพของเราไล่ไปจนถึงโรงพยาบาลที่สำโรงสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ นอกจากนั้นอีกห้าร้อยกล่องทางวัดก็จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม ที่ราชภัฏธนบุรีซึ่งมีผู้ที่ติดเชื้อโควิดไปกักตัวเพื่อรักษาอาการประมาณ ห้าร้อยกล่องเช่นเดียวกันพร้อมด้วยมีน้ำดื่มเครื่องดื่มไปอีกจำนวนหนึ่งขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมที่ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยการบริจาคปัจจัยมาก็ดี รวมทั้งญาติโยมพี่น้องตลาดนิคมบางปู ที่ได้ร่วมบริจาคสิ่งของสำหรับทำครัวในครั้งนี้มาร่วมกับทางวัดก็ขออนุโมทนาขอบใจน้ำใจของท่านแล้วขอขอบใจโมทนาทีมงานอสมก็ดีทีมงานจิตอาสาของทางวัดก็ดีที่ช่วยกันทำอาหารในครั้งนี้ก็ขอเจริญพรขอบคุณโอกาสนี้ขอเจริญพร